สวัสดีจ้า พี่รวยพรชมงามนามพร้อมมาแล้วจ้า วางมีดพร้าก่อนนะจ๊ะ เนี่ยพี่รวยพร สวัสดีโมชาวใต้ทุกคนค่ะ สวัสดี <coughs> ไปตัดไม้ไผ่มา ไม้ไผ่ แล้วก็ส่วนหนึ่งแบ่งทำเป็นลงถุงพอก็จะทำให้ทุกคนดูว่าพอยังไงรอดนะคะ ตัวเองก็คือทำใต้ทำใต้ไปหลายครั้งแต่มาพบวิธีนี้ที่ง่ายนะคะ ง่ายไม่ต้องสร้างห้องทดลองได้แล้วเอาประสบการณ์ เอา ประสบการณ์ที่เราทำมารอด ง่ายๆ ดินใส่ถุงนะคะ ดินใส่ถุงรวนปนเหนียวเนี่ยจะดีเพราะดินเนี่ยจะอมน้ำนะคะ รวนเนี่ยมันจะมีธาตุอาหารอยู่อย่าเอาดินทรายก็แล้วกันนะคะ ก็ <coughs> นี่ไปเอาขุยปาล์มมาค่ะ ไปเอาขุยปาล์มมาแล้วก็ผสมลงไปเพื่อให้มันดินโปร่งนิดนึง แล้วก็ <coughs> ช่วยในการอุ้มน้ำ เนี่ยไส้นะคะ แล้วก็ใช้ ด้ามพร้าเลยค่ะพี่น้องเออ หรอยแบบคนใต้ไม่ต้องเรื่องมากไม่ต้องมาอารัมภบทเอาจริงทำจริงเอาผลลัพธ์ว่า นี่ทำไมพี่รวยพรไม่ใช้เลยเพราะว่าพี่ไปตัดมาส่วนหนึ่งไว้มันแห้งที่กอนะคะเพื่อพี่จะทำให้ ปักพริกไทยนะคะ ไผ่นี่มันก็ใหญ่กว่านิ้วโป้งนะคะ เป็นไผ่หวานนะคะไผ่หวานออกทั้งปี คือถ้าอันนี้ตัดมันก็ไม่เข้านะคะ ถ้าจะให้สวยงามก็คือใช้เลื่อย ด้านบนนี่จะต้องใช้เลื่อยนะคะ นี่ <coughs> ยุคใช้เลื่อยอ่ะ จะใช้เลื่อยตรงนี้ก็ได้นะ ใช้เลื่อยเพื่อ ถ้าทำแบบนี้มันค่อนข้างเสี่ยงกับอันตรายนิดนึงคือมันจะแหลมแต่เราก็รู้อยู่เราไม่มีเด็กไม่มีอะไรที่นะเราจะไปวางในจุดที่มันให้มันปลอดภัย อันเนี้ยถ้าลมมันจะอันตรายก็คือใช้วิธี เลื้อยให้มันขนานกับพื้นแต่ผีทำมันนี่พอผีไปควันเอาแบบเร็ว เอาแบบร้อยๆของฉันค่ะแต่ให้ได้พ้นนี่ไง ก็แบ่งส่วนนึงเนี่ยไปฟันมาแบบเนี้ยพอเดี๋ยวเราใส่ปักลงทุ่งพอช่ำพริกไทยไงเราก็ต้องให้แล่นอยู่แล้วอีกด้านนึง ส่วนอีกด้านเวลาเราทำผ้าเป็นชิ้นเล็กๆอ่ะที่เราจะใช้ลงทุ่งดำปักในการค้ำยันพริกไทยอ่ะ เราก็ต้องซับไปมันเมื่อด้านนึงคือด้านบนแต่ด้านแรกอยู่แล้วไงแต่พี่ก็ ยังไม่ได้ปาดเอาง่ายๆส่วนในบ้านติดต่อปันนี้พี่ก็ใช้ติดกิ่งอ่ะติดกิ่งก้านนี่ก็ไหวได้เลยนะ ไหวได้เลยติดใบบางส้นเล็กน้อยเนี่ยพี่จะไหวปันนี้นะ แต่บางคนบอกว่านี่ตรงนี้มันจะเป็นข้อนะข้อที่รากงอกบางคนบอกว่าที่ใจเรียบร้อยพี่ชายแบบนี้มันติดพริกเอาแบบนี้น้องตอนนั้นเรื่องที่จะ ทำตามคนที่บอกว่า ริดออกให้เรียบร้อยก็แล้วแต่นะแต่พี่ชายแบบนี้เนี่ยไม่ต้องตัดได้สั้น ก็วายแบบเนี้ยให้ติดใบบางส่วนนะคะ ให้ติดใบบางส่วนสำหรับปีที่ปีทำแล้วมันจะงอกดีนะคะ เนี่ย นะคะติดใบบางส่วนของปีนะก็วายไปเลย แล้วก็จะติดใบไม้จะงอกมาตรงนี้นะคะเนี่ยกดให้แน่นปักลงไปตรงกลางของทุ่งนะคะ ใช้มีดพร้าเลยน้องเอ้ยใบตำใบของเราไม่เกี่ยวกับเนี่ย มีดพร้า มีผากดลงไป กดอะไรก็ได้ที่มันจะเป็นหน้าตัดพื้นที่หน้าตัดสามารถกดได้ตรงนี้มันแน่นนะคะแน่นแล้วก็พี่ใส่น้ำตรงนี้นะคะสำคัญเลยใส่น้ำตรงนี้ สังเกตเลยว่าทำไมรถไถดุนไผ่ถึงออกโดยธรรมชาตินะพ้นเพราะมันมีน้ำตกอยู่ตรงด้านบนของ น้ำที่ตกอยู่ด้านบนเนี่ยอันนี้เป็นช่วงข้อต้านะคะข้อต้าข้างหลังข้อต้าก็คือลงดินเพื่อให้รากงอกตรงข้อตานี้ อันนี้ก็คือส่วนที่เราจะใส่น้ำ ใส่น้ำนี่มีใส่เต็มเลยนะ น้ำอยู่ในรูนี้เต็มเลยนะน้ำต่างๆ แล้วเดี๋ยวก็คลุม พี่จะคลุมนะคะคลุมปิดไว้ออกมาที่15 วันวิรดน้ำ ประมาณ2 เดือนลงดินได้เลย100%แบบนี้คือ100%ครับน้องตัดลองไรเลยแบบนี้คือทำจริงอ่ะทำจริงบ้านมาแล้วเนี่ยเรียกปีร้อยปอนนะ เอาแบบง่ายๆกันดิง่ายๆที่ได้พ้นที่หนทางปลายทางคือได้พ้นนี่แบบนี้นะเดี๋ยวพี่วางกล้องก่อนนะคะ พี่วางกล้อง ให้น้องๆได้เห็นว่าพี่จะคลุมนะ พี่จะคลุมข้อง <coughs> เนี่ยที่ไส้อัดแน่นแล้วเนี่ยทุก15 วันนะคะ ทุกวันเราก็ยอดน้ำเพิ่มตรงรูบนได้แล้วก็ แย่มันแห้ง แย่มันแห้ง อันเนี้ยมันดูเหมือนว่ามันมาติดกับนิดนึงพี่ก็จะมาติดกับตรงนี้นะ เพราะเวลาเราคลุมมันได้นั่นไงคลุมมันได้ เวลาคลุมเนี่ยมันจะไปติดทุ่งเดี๋ยวมันจะไปทิ่มทุ่งหรูแล้วเดี๋ยวมันจะไปทิ่มทุ่งหรูตัดออกก็ได้อย่าให้มันเกะกะเกินนะ ตัดออกเสียอย่าให้มันยาวเกินนะ <coughs> ตรงนี้จะแต่งให้ตรงก็ได้ นะ แต่งให้ตรงก็ได้แล้วแต่นะแต่เรา แม่มันแล่มเผื่อลดอันตรายถ้าเกิด แต่เราก็ต้องวาง ในจุดที่มันปลอดภัยอ่ะเราต้องเซฟเราต้องคำนึงถึงว่าทำแล้วเราปลอดภัยไม่ใช่อยู่แล้วไปโดนไฟนี่ เราก็หุ้มนะหุ้มด้วยถุงพลาสติกใช้ยางรัดเส้นใหญ่ก็ได้ มันจะประกบตอนนี้ลมไม่เข้า หรือมียางรัดใช้อะไรแทนนะเชือกฟางก็ได้เนาะ เชือกฟางแบบบางๆนะแบบบางๆแล้วก็ คือมันจะรัดประกบดีอะลมไม่เข้าอะ หุ้มไม่ลมเข้าถ้าวางปล่อยทิ้งไว้เงี้ยรดน้ำพรมน้ำ ก็มีส่วนหนึ่งที่รอดแต่เท่าที่พี่ทำเองนะ ต่อให้ใส่ช่วยสารเร่งรากอะไรยังไงอะมันสำหรับไผ่นี่นะหมายถึงสะโพกไผ่หวานเนี่ยนะมันจะไม่100%แต่อย่างนี้คือ100%เราปิดไว้ใช่ครับการปักควบแน่นอะ แต่ลำใหญ่มันจะลำไผ่มันจะใหญ่นะ นี่เรารัดอย่างเงี้ยแล้วเวลา ผูกเงื่อนแบบว่าไม่ให้เงื่อนตายนะเผื่อว่าเราดึงเวลาเรารดน้ำทุก15 วันไงคะ15 วันเราออกมารดน้ำหน่อยหนึ่งมันจะยิ่งช่วยให้ติดดีขึ้น สำรวจดูตรงไหนรั่วไหมรั่วเราก็เปลี่ยนถุงหรือไม่ก็มัดที่รั่วย้ายลมเข้าถ้าไม่รั่วก็โอเคเอาเลยเนี่ย มัดสักสอง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสองครั้งนะถ้าเกิดเป็นยางยืดน่ะทีเดียวได้เลยนะเพราะยางยืดมันจะกบแน่นลมจะไม่เข้า อันนี้ลมเงื่อนอยู่ด้านนี้นะเราก็ไปเอาเงื่อนอยู่อีกด้านนึง หรือถ้าเชือกยาวเราก็ใช้สองไม่ถึงอันเดียวก็ได้เพราะมันสองชั้นนะไง วนไปวนมาสำรวจดูตรงนี้ย้ายลมเข้าตรงปากเนี่ย นะคะ เนี่ยพักทิ้งไว้เดี๋ยว15 วันเราก็มาเปิดรดน้ำนะคะ 100%แบบเนี้ยเนี่ย ปักแบบโคตรแน่นนะคะไผ่หวานค่ะพี่ชอบตรงไหนแล้วมะน้ำพริกแห้งๆนะ แล้วมะขามเปียกสดก็ได้คล้ายๆตาแดงเราตำสดๆแล้วเราไม่ต้องทอดน้ำมันไม่ต้องอะไรไม่มีน้ำมันแล้วต้มไผ่เนี่ยมันหวานไงต้มไผ่แล้วก็กินกันเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวพี่ก็จะหุ้มนะตรงใบเนี่ยพี่ยังคงไว้นะคะ ตรงใบพี่ยังคงไว้ให้ติด มันจะ เขียวอย่างเงี้ยแล้วมันจะโตเร็วเลยเราไม่ต้องแบบริดไปหมดแล้วให้มันรองงอกใหม่อย่างงี้ก็ได้เพราะเราหุ้มเนี่ยเราหุ้มอย่างนี้เดี๋ยวจะหุ้มเหมือนกันนะ หุ้มด้วยถุงพลาสติกนะคะแล้วก็รัดแน่นไม่ให้อากาศเข้า นะคะการปักควบแน่นวิธีง่ายๆของพี่รวยพรพี่ก็ไปตัดมานะ ตัดมาแล้วพี่ก็จะแบบว่าผ่าเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อเอาไปปักพยุงพริกไทยลงถุงก็สั่งกันเยอะเลย15 บาทนะคะ4 หลอดแล้วก็ธรรมดา10 บาท ส่วนไผ่เนี่ยพี่ก็ทำปลูกเองนะเดี๋ยวใครมาเยี่ยมชมนัดเพื่อนกันไว้หลายคนมา จะมาครั้งแบบจิบกาแฟชมมงต้นไม้ดูต้นไม้ติดซื้อต้นไม้ติดกลับไปเดี๋ยวก็จะแถมให้นะไม่ต้องกังวลเรื่องราคายังไม่ได้บอกชัดเจนแต่ว่าก็ทำไว้อยู่นะให้มีหลากหลายเป็นตัวเลือกสำหรับทุกท่านที่จะมาชมนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะเกษตรใต้หรอยวีรพรนะคะบางทีก็จะพบกับเมนูใต้ๆของพี่นะคะเมนูใต้ๆที่เกี่ยวกับเอาพืชผลพืชผักที่มีอยู่ต่างพืชผักผลไม้หรืออะไรก็ตามเป็นข้องปลาข้องแปลก สำหรับคนภาคอื่นนะคะพี่จะทำเป็นเมนูนะคะเตาถ่านก่อไฟฝัดปรุงเลยน้องเอ้ยค่ะ สวัสดีก่อนค่ะคลิปนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ดูกันจนจบค่ะ